อปปสรวมพลังคนไทยทั้งแผ่นดินครั้งที่สี่หก เฮ้ พร้อมกันยังไง อ่ะพร้อมไหมครับ สามสองหนึ่งอปปสรวมพลังคนไทยทั้งแผ่นดินครั้งที่สี่สิบหกเฮ้ ครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้นะครับอปปสนะครับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับและสดาก็มานะครับมูลนิธิปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายชาวพุทธนะครับซึ่งมาจากจังหวัดต่างๆนะฮะ ทางทางภาคใต้นะฮะจากจากใต้สุดเลยก็มานะครับ นะครับเหนือสุดก็มีมานะครับอีสานก็มีมานะครับวันนี้มาครบนะครับวันนี้มาครบนะครับทุกภาคนะฮะ วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าตรงกับวันที่สิบเก้าใช่ไหมครับที่บอกว่าเป็นวันมหัศจรรย์เพราะอะไร เราดูวันดีก็ต้องขอบคุณซอดานะครับเลือกวันให้แล้วเวลาดีอีกคือเรานัดไว้สิบโมง นะครับแล้วเรื่องเหลือเชื่อคือมันเป็นการรวมพลังคนไทยพุทธเนี่ยตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้ไปถึงครั้งที่สี่สิบหกแล้วนะครับ กลายเป็นว่าทุกเลขเลยเนี่ยหนึ่งเก้าบวกกันก็เป็นสิบ สี่หกบวกกันก็เป็นสิบเวลาสิบโมงเช้าอีกแล้วเราอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ครับ เราอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นเป็นมงคลสูงสุดไหมครับ อ่านะครับครับเพราะฉะนั้นนะครับเป็นข่าวดีมากๆครับมาเป็นมหามงคลนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับพวกเรานะครับได้มารวมใจรวมพลังคนไทยพุทธนะครับมาด้วยหัวใจในการรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์กันนะฮะ มาโดยไม่ได้มีใครจ้างมาไม่มีอะไรมามาด้วยหัวใจแล้วมากันเป็นปีๆละสามสี่ปีแล้วนะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะบอกขอเชิญชวนคนไทยพุทธว่า พวกเราเนี่ย คนไทยเราไม่ทิ้งกันแม้จะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกเราช่วยกันนะครับความสามัคคีครับจะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองนะครับวันนี้เรามียื่นเอกสารสำคัญทั้งหมดห้าเรื่องเลย นะครับห้าเรื่องเลยซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะให้พวกพี่ๆน้องๆเขาพูดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณทุกท่านด้วยหัวใจเต็มร้อยเลยครับ ครับปรบมือเลยครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังพี่ใหญ่ของเรานะครับพี่ใหญ่เราอายุน้อยสุดเลยเท่าไหร่
สิบแปดแล้วก็บวกหลายๆท่าน
สิบแปดบวกสิบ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  วันนี้ก็เท่าไหร่ สิบเก้า สิบเก้าบวกสิบบวกสิบบวกสิบเหมือนกันนะฮะ ครับอายุนิดเดียวเองครับอีกหนึ่งบวกอีกหนึ่งหรือบวกอีกสองก็เกือบแปดสิบเลยนะฮะแต่ละคนนะฮะยังออกมาสู้กันเลยนะฮะยังมาช่วยกันเลยนะครับ เนี่ยครับนี่คือหัวใจของคนที่รักชาติบ้านเมืองจริงๆครับเดี๋ยวผมขอเริ่มจาก พี่ใหญ่เราก่อนนะครับพี่โอภาสครับขอเชิญครับตบมือเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมมาจากชลบุรีนะฮะ เราก็อยู่ในทีมในทีมอปพสมาก็หลายปีแล้ว แล้วสิ่งต่างๆที่มันเป็นภัยต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พวกเราทุกคนเมื่อเห็นภัยอันนี้มาแล้วก็เกิดการรวมตัวกันโดยอัตโนมัติคือรวมตัวแบบว่ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่ได้มีใครว่าว่าจ้างวานมานะทุนทรัพย์ใช้จ่ายก็ของตัวเองทั้งนั้น วันนี้ผมขอพูดเรื่องหนึ่งคือเรื่องธนาคาร อิสลาม ธนาคารอิสลามเนี่ยตั้งชื่อธนาคารอิสลาม แต่เอาเงินชาวพุทธเอาเงินภาษีคนทั้งแผ่นดิน ไปใช้จ่าย ของกิจการอิสลาม อย่างเดียวเลยฮะ แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าคุณมีสิทธิ์อะไรเอาเงินภาษีรัฐบาลไปใช้จ่าย และถ้า เราถามจริงๆหน่วยงานรัฐบาลเนี่ย เขาใช้จ่ายมาตั้งหลายปีแล้วงบประมงงบประมาณเขาก็แสดงให้เห็นทำไมไม่มีใครไปขัดขวาง
ได้ตรวจสอบเลยเนาะ
ตรวจสอบหรือ คัดค้านหรือเรียกมา ถ้าพูดอย่างภาษาชาวบ้าน ต้องแจ้งความดำเนินงานหรือดำเนินคดีหรือเอาเข้าคุกได้เลยอะ เพราะมันผิด มันผิด ไอ้รัฐธรรมนูญปวงชนชาวไทยเราอย่างแรง นะ แล้วมันเป็นการ เบียดเบียนเบียดบังนะละเมิดสิทธิชาวพุทธ เราเมืองไทยเมืองพุทธพุทธสร้างชาติสร้างแผ่นดินนะพระมหากษัตริย์เราก็สร้างชาติสร้างแผ่นดินมาให้พวกเรา พวกนี้มาอาศัยนะ อิสลามนี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเขามาอาศัยแล้วก็มาออกกฎหมายพรบสารพัดสารเพคือมันเยอะเลยนะออกกฎหมายนะพรบต่างๆทำไมไม่มีใครจัดการสักที จนต้องเดือดร้อนถึงภาคประชาชนอย่างพวกเราเนี่ย ต้องออกมาแสดงสปิริตออกมาแสดงพลัง นะ ขณะแสดงพลังหลายครั้งนะหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยก็ยังไม่ค่อยให้ความสนใจ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วตอนนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
มัน แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะดีขึ้นมากๆเพราะเราต้องกระตุ้นเราต้องจี้จุด จุดสำคัญสำคัญเนี่ย
เดิมมีแต่คนป่วย
คือเงิน เงินเนี่ยสำคัญนะเอาเงินเราไปล้างผลาญ
อืม
จนพวกเราเนี่ยนะเศรษฐกิจย่ำแย่นะจริงๆนะตอนนี้หันไปไหนตั้งแต่เหนือจดใต้บนทุกคนแล้ว
อืม
ค้าขายลำบากเงินหายไปไหนอ่ะ
อืม
ปีนี้มันแสนแสนล้านมันไม่ใช่ปีเดียวนะ ตั้งแต่ปีสี่สิบมาละแล้วมาก่อนหน้านี้ นะไปไล่ดูได้เลย นะ เพราะงั้นผมขอพูดแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวยังมีคนอีกเยอะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับต่อไปครับ เอาเลยครับคุณพี่พร้อมครับ
สวัสดีครับผม ก็เป็นโอกาสดีครับทั้งอีกครั้งหนึ่งครับที่มาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล ก็มาทำหน้าที่ของประชาชนปวงชนชาวไทยในมาตรา ห้าสิบ ที่ทุกคนจะต้องถือปฏิบัติ นะ
เดี๋ยวดังๆเขา
ฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ลงท้ายด้วยคำว่าสิบ ไม่ว่าจะกี่สิบก็แล้วแต่ นะฮะจะประสบผลสำเร็จนั้นด้วยด้วยการกระทำ นะฮะ ตัวเลขก็เป็นเพียงตัวชี้บอก จุดมุ่งเป้าหมายก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนการกระทำคือการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ผมจะพูดถึงในเรื่องของภัยเรื่องของพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ ก็ตามนะฮะหรือในเรื่องของภาพยนตร์ ผมตระหนักถึงความสำคัญที่ว่าประชาชนชาวไทยคนชาวพุทธเราเอง มักจะถูกนิ่งเฉยเพิกเฉยเมื่อถูกละเมิด สิทธิทางกฎหมายหรือทางจริยธรรม นะครับ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่ประชาชนชาวไทยชาวพุทธ จะต้องตระหนักถึงผลกระทบ ต่อลูกหลาน หรือกับทุกๆคนก็ว่าได้ ฉะนั้น เราจะเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าเรามารับเรื่องราวร้องทุกข์เหล่านี้ ก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นำไปปรับปรุงแก้ไข นะในแง่ของ เอ ไอ หรือเรื่องของภาพยนตร์ต่างๆมันเป็นการ กดต่ำหรือลด ระดับของเรื่องของศาสนา เพราะเรื่องศาสนาเป็นเรื่องของละเอียดอ่อน ก็จริง ความเป็นละเอียดอ่อนน่ะ ทุกคนก็เลยมองข้ามมองไม่เห็นความสำคัญ นะฮะในเรื่องของภัยของพุทธศาสนา ภัยเรื่องศาสนาไม่เรื่องของภัยภายในหรือภัยภายนอกก็ตาม นะ อย่างที่เราทราบกันอยู่นะมันเกิดภัยสองอย่างคือภัยภายนอกกับภัยภายใน นะฮะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสองภัยก็ตาม ทุกคนต้องทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นชาวพุทธเราก็รู้ว่าหน้าที่คืออะไร นะข้อสำคัญคือ นะฮะ ตามไม่ว่าจะเป็นตามกฎหมายจารีตประเพณีต่างๆเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้เกิดความสำนึก นะอย่าเป็นชาวพุทธเพียงทะเบียนบ้านเป็นชาวพุทธโดยบัตรประชาชน นะแต่แต่ขาดการประพฤติปฏิบัติ นะไม่ว่าจะโดยพฤตินัยหรือนิตินัยก็ตาม นะฮะตรงนี้อยากจะให้มีความจิตสำนึกในการที่รับผิดชอบ ต่อเรื่องของชาติศาสนาพุทธและพระมหากษัตริย์นะ องค์กรทั้งสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นจะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สถาบันใดสถาบันหนึ่งจะถูกล้มเลิกไปนั้นไม่ได้ นะฮะ จะต้อง ให้ความร่วมมือให้ความสนใจ นะและก็ขอให้ทุกท่านได้มาแสดงพลังและร่วมมือร่วมใจในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าอ่าครับ อ่าให้ลุง
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด องค์กรปกป้องพุทธศาสนาเพื่อประชาชนได้มายื่นคำร้องถึงท่านนายกรัฐมนตรีไทย ให้โปรดช่วยดำเนินการ ตามลำดับต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ธนาคารอิสลาม เป็นธนาคารที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ผิดรัฐธรรมนูญไทย ผิดประมวลกฎหมายมาตราความมั่นคงของชาติ ผิดประมวลกฎหมายความสงบเรียบร้อยของประชาชน ทำผิดพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยและทำผิดธนาคาร พาณิชย์ ไม่เหมือนธนาคารพาณิชย์ทั่วไป ถือว่าเป็นธนาคารที่โมฆะเป็นธนาคารเถื่อนคนไทยไม่สามารถกู้ยืมเงินได้ ยกเว้นมุสลิมด้วยกันและเป็นแหล่งฟอกเงินของ มุสลิมทั่วประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยเกิดความหายนะ พินาศเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ฉะนั้น นายกรัฐมนตรี และผู้เกี่ยวข้องของประเทศไทยผู้มีอำนาจรัฐจะต้องดำเนินการยกเลิกธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเสียโดยด่วนเพื่อเอกราชของชาติไทย ข้อสอง
เดี๋ยวมานิดนึงฮะ ท่านผู้ชมครับที่ที่ทางอะไรครับทางลุงผู้แพ้นะครับก็คือให้ตรวจสอบก่อนนะฮะว่ามันเป็นการฟอกเงินหรือเปล่านะครับ
และดำเนินการตรวจสอบให้ได้ข้อเท็จจริงตามกฎหมาย
ถูกถูกต้องตามหรือ หมายนะครับ เพราะว่า
เพื่อดำเนินการต่อไป
ครับเพื่อให้ตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็คือเพราะว่าเนื่องจากมีขาดทุนมาหลายหมื่นล้านมากเนี่ยแต่ทำไมถึงปล่อยให้เอางบประมาณแผ่นดินไปใช้นะครับวันนี้เป็นข้อสงสัยของภาคประชาชนนะครับ
ครับ ขาดทุนเป็นหมื่นล้านธนาคารอิสลาม โดย อดีต ต้องการจะ ถูกฟ้องล้มละลายแล้วแต่มีธนาคารของรัฐเข้าไปอุ้มชูซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ข้อสอง ศาสนามุสลิม ปัจจุบัน ได้ คืบคลานเข้ามา อยู่ในประเทศไทย จนทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมถอย ถูกติฉินนินทาทั้งที่เป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย ยังถูกยกเลิก ออกจากรัฐธรรมนูญไทยฉะนั้น ปวงชนชาวไทยทุกคนผู้รักชาติ และหน่วยงานของรัฐผู้มีอำนาจรวมทั้งสสทุกคนช่วยกันเสนอลงมติรับศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยเหมือนเดิมต่อไปเพื่อเอกราชของชาติไทยและเพื่อทำรงไว้ซึ่งสถาบันศาสนาหลักของชาติครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นักประการพระพุทธเจ้าพุทธรูปทั่วโลกทั่วไทยแล้วก็สวัสดีชาวพุทธทุกท่านนะคะค่ะ ดิฉัน สรดาวันภวินชัยประธานมูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพุทธศาสนา อันนี้ที่เรามาพูดกันทั้งหมดเนี่ยนะ กลุ่มชนเราทั้งหลายนะครับก็มาพูดเรื่องแต่เรื่องของภัย ภัยอิสลามนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นมายาวนานหลายหลายปีนะคะหลายปีแล้วแล้วเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นมาแต่ละเรื่องเนี่ยมันล้วนแต่เรื่องของเอ่อ เรียกว่าเอ่ออันตรายเรื่องร้ายๆแรงทั้งสิ้นนะคะมันมันเรื่องของอันตรายที่สาหัสสากรรจ์นะคะ ไม่รู้ตั้งเกิดกี่สิบร้อยเรื่องแล้วแต่ว่า อันนี้จะพูดเฉพาะเบื้องหน้าก่อนคือด้านหลังเราเนี่ยนะที่เขากำลังมีม็อบอยู่ตอนนี้นะส่วนใหญ่เราต้องเข้าใจว่าม็อบเนี่ยอันนี้ก่อมาเป็นปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีคนอยู่เบื้องหลังที่จะจ้างเขามาก่อม็อบตรงนี้นะคะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่ในเบื้องหลังแล้วจริงๆเนี่ยคือพวกเราเนี่ยไปสังเกตการดูก็เป็นกลุ่มของคนคนแขกนะคะคนแขก ผสมลงอยู่ในกลุ่มนี้จำนวนมากเพราะฉะนั้นเบื้องหลังก็คือภัย ภัยอิสลามนะคะที่เขามาเนี่ยก่อม็อบก็เพื่อมาจะมาไล่รัฐบาลรัฐบาลซึ่งเป็นการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนะคะคือรัฐบาลของ อุ้งอิงนะคะคุณพ่อนายกทักษิณชินวัตรค่ะ อันนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเราผ่านการเลือกตั้งในระบอบที่ถูกต้องแต่พวกเขาจะมาไล่ในระบอบของเผด็จการเนี่ยเบื้องหลังคือเผด็จการเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องอันตรายที่ว่าแขกเนี่ยมันอยู่ทุกซอกทุกมุมอยู่ทุกเหตุการณ์อยู่ทุกเบื้องหลังในแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ท่านท่านสมาชิกได้เล่าให้ฟังไม่ว่าภัยฮาลาลทั้งธนาคารไอแบงค์นะทั้งเอ่อเรียกว่า ภัยสามจังหวัดใต้เนี่ย นะคะเรื่องของวัยรุ่นเรื่องของการเรียนหนังสือนักเรียนที่ว่าเรียนหนังสือที่ว่าเป็นหนังสือของพวกอิสลามเขา บังคับให้เราเรียนซึ่งมันข้าราชการเนี่ยไม่เข้าใจว่าไปรับใช้เขาหรืออย่างไรทำให้เขาสามารถที่จะยัดเยียดสิ่งที่เราไม่ต้องการสิ่งที่เป็นของคนแขกเนี่ยเอามาให้อนาคตของลูกหลานเราเรียนเนี่ย เราไม่เข้าใจว่าข้าราชการไทยเปิดทางให้เขาได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นแม้แต่ว่าในเรื่องของคณะรัฐบาลเนี่ย พวกอิสลามก็เข้าไปในกลุ่มอำนาจรัฐก็เกือบหมดแล้วซึ่ง อย่างที่เห็นชัดๆคือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขายึดกุมมาตั้งนานแล้วนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ย การยึดกุมมาตั้งนานเนี่ยเขาออกกฎหมายเอื้อให้กับ พวก อิสลามด้วยกันนะคะคนพุทธมีแต่เรื่องเสียหายไม่มีอะไรดีขึ้นเลยและนี่คือเรารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะขอคืนเพื่อที่จะได้มาแก้ไขปัญหาที่เราได้รับความเสียหายอย่างมากมายมากทีเดียวในเรื่องของไทยอิสลามแต่ตอนนี้เกิดอาการพอเราจะยึดคืนเนี่ยเขาก็ก่อม็อบที่จะมาไล่รัฐบาลเรานะคะเพราะฉะนั้นความเสียหายต่างๆเหล่านี้ มันชาวพุทธทุกท่านต้องขยันคิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะเขาต้องการทำอะไรคือยึดแผ่นดินไทยเขาไม่เอาพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นชาวพุทธต้องต้องพยายามที่จะเข้าใจว่าเรา ต้องไม่ให้เขาทำได้สำเร็จนะคะการที่จะมาล้มรัฐบาลถ้าล้มลงมันเมื่อไหร่เนี่ยเศรษฐกิจไทยจะพังพินาศทันทีเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขานับถือในระบอบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นแต่
เอ๊ะนี่นี่มันไม่ใช่
ถ้า
มันไม่ใช่เรื่องที่เรา
แต่ถ้ามาจาก ระบอบเผด็จการเนี่ยทหารเนี่ยยึดอำนาจเนี่ยทั่วโลกเขาไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นเราจะไปกับเขาไม่ได้การลงทุนทุกอย่างก็จะไปไม่รอดเศรษฐกิจไทยยิ่งพังหนักกว่านี้ยิ่งขณะนี้ยิ่งหาเงินยากอยู่แล้วนะคะเศรษฐกิจไทยก็จะไปไม่รอดฉะนั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าเรารัฐบาลจะดีช่วยไงก็มาจากระบอบการเลือกตั้งโดยระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นที่จะอยู่ได้ทั่วโลกเขายอมรับเรานะคะถ้าเป็นการยึดอำนาจเนี่ย ประเทศจะไปไม่รอดแล้วไม่มีใครช่วยเราได้ทุกคนจะพากันล่มจมหมดนะคะเงินทองก็จะหาไม่ได้แม้แต่การกินอยู่ก็จะลำบากนะคะขอให้ชาวพุทธต้องต้องพยายามทำความเข้าใจในระบอบนี้นะคะเนี่ยก่อม็อบอยู่ข้างนอกนี่อันตรายมากเยอะมามากทีเดียวเลยเขาจะมาล้มรัฐบาลประชาธิปไตยพวกเราชาวพุทธต้องคิดเป็นต้องไม่ยอมให้เกิดขึ้นนะคะค่ะสวัสดีค่ะ โอเคเชิญเลยค่ะ
ก็ก็คือ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยประเทศนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง เอ่อที่มีใน TikTok นะคะ มีมีใน TikTok ที่เอาเรื่องพระพุทธศาสนามาล้อเลียนเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น เนี่ยหลวง หลวงพี่แจ๊ะนะคะ เอามาร้องล้อเลียนในเชิงตลกขบขัน แต่เราชาวพุทธเนี่ย เราไม่เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการล้อเลียนพระพุทธศาสนานะคะ พวกคุณอาจจะมองเห็นว่าเป็นเรื่องขำขันแต่ถ้ามองให้ลึกถึงเรื่องพระพุทธศาสนาแล้วมันก็เสื่อมเสียนะคะ การที่เราเอาพระเอ่อพระสงฆ์องค์เจ้า เอาพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยมาล้อเลียนแล้วเรื่องใน TikTok ทุกวันนี้นะคะใน เอ ไอ เนี่ยเอาพระพุทธเจ้ามา มากอดมากอดกับผู้หญิง กระทรวงวัฒนธรรมควรจะไปสอบสวนดูนะคะเพราะว่าเราชาวพุทธเราดูแล้วไม่สบายใจเลยค่ะ มันมีหลายรูปภาพนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอามา เนี่ยเป็นการล้อเลียนพระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งมัน มันผิดผิดเอ่อเรารู้สึกว่ามัน การการที่พวกคุณเอามาล้อเลียนในเชิงขำขันเนี่ย ล้อเลียนนะคะ เชิงพระพุทธศาสนาเนี่ยมันทำการให้ เกิดการเสื่อมเสีย แล้วก็เรื่องในที่ TikTok ออก TikTok เอ่อเรื่องพระพุทธเจ้าพระเยซู มาป้อนข้าวมาป้อนข้าวป้อนเบียร์ให้พระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งซึ่งเนี่ยเอ่อกระทรวงวัฒนธรรมก็ควรจะมา ตรวจดูนะคะมันเป็นการเสื่อมเสีย ของ ทำทำร้ายหัวใจคนคนชาวพุทธค่ะ นะคะถ้าแล้วมันมีอีกหลายภาพที่พวกเราไม่ได้ ไม่ได้เอามาแสดงให้ให้คุณชมแต่ว่าพวกคุณก็น่าจะเห็นใน เอ ไอ แล้วนะคะว่า แต่ละภาพแต่ละภาพเนี่ยที่เอามา เจ้าแม่กวนอิมมีลูกกับพระพุทธเจ้าเนี่ยสมควรเอามาล้อเลียนไหมคะ ซึ่งทำลายพระพุทธศาสนา แล้วแล้วแล้วถ้าตรงข้ามกัน เราเอารูปของพระพระอัลเลาะห์หรืออะไรมาล้อเลียนแล้วพวกคุณจะรู้สึกยังไงคะพวกศาสนาอิสลามอ่ะ นะคะ ซึ่งมาทำล้อเลียนในเรื่องของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราคนไทยเรารับไม่ได้ค่ะ ค่ะ แล้วที่มีอีกภาพหนึ่ง เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมีลูกกับพระพุทธเจ้า นะคะให้เรามาตรวจสอบดูเราดูเราดูแล้วรู้สึกว่า แหมมัน เอ่อย่ำยีย่ำยีหัวใจคนพุทธคนชาวพุทธทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วมันเป็นการเสื่อมเสียทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ เนี่ยเรื่องนี้ควรจะไปตรวจสอบ ตรวจสอบ เอ ไอ ทั้งหมดเลยค่ะ เราจึงมายื่นเรื่องเรื่องราวร้องทุกข์ถึง ทำเนียบรัฐบาลให้ให้กระทรวง เอ่อ วัฒนธรรมเนี่ยไปตรวจสอบดูทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ จะมีเรื่องมาร้องเรียนแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ